สาคูเปียกนะคะ เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ และก็ส่วนผสมน้อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้กุ้งใช้สาคูสีเขียวที่มีขายตามท้องตลาดเป็นสีเขียวเม็ดเล็กอะค่ะ เขาจะหอมกลิ่นใบเตยมาด้วยนะคะ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งกิโลสองขีดใบเตย สองสาม ใบ ปล่อยให้ใบเตยสุกและส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เอาใบเตยออก ทีนี้เราจะใช้สาคูค่ะ สองขีดครึ่ง ค่อยๆใส่ ค่อยๆคนเข้าไปคนตลอดเวลานะ อย่าใส่พรวดพลาดเดี๋ยวสาคูเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็มันจะไม่สวยอะตัวเอง ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆ ห้ามละมือไปไหนเลย ทีนี้พอเขาเริ่มงวดแล้วใช่ไหม เราก็จะเปลี่ยนเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วกวนไปกุ้งจับเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ว่าสาคูเขาสุกพร้อมกันหมดอะไรแบบเนี้ย พอเขาเขาใสแบบนี้ใช่ไหม เขาสุกแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สองขีดครึ่งนะคะ จำง่ายๆ น้ำตาลทราย สองขีดครึ่ง สาคู สองขีดครึ่งนะคะ คนจนน้ำตาลและละลายดี แล้วก็เราจะใส่ท็อปปิ้งนะคะ วันนี้กุ้งมีเผือกอยู่หนึ่งหัวก็ใส่ไปหั่นเต๋านะ เอาไปนึ่งหรือไปต้มให้สุกก่อน แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ใส่เผือกเข้าไป จะใส่เป็นข้าวโพด เป็นมัน เป็นมะพร้าว แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ใช้เผือก สามขีดครึ่งเองนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ปิดเตาพักไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาทำส่วนของกะทิไว้ราดขนมกันค่ะ ใช้น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ สองช้อนชานะคะ กะทิ ห้าร้อยกรัมนะคะ หรือครึ่งกิโล เอาไปตั้งไฟนะคะ ให้เขาเดือดปุดๆเล็กน้อย แล้วก็ปิดเตา พักได้เลยนะคะ ปิดเตาแล้วพร้อมหม่ำกันได้แล้วค่ะ เราเอาทั้งสองส่วนมามาผสมกันเนาะ ราดกะทิฉ่ำๆนะคะ อร่อยกลิ่นของเขาเวลากวนเนี่ยคือกลิ่นหอมใบเตยออกมาเลยค่ะ จริงๆไม่ต้องใส่ใบเตยก็ได้นะ ถ้าเป็นสีเขียวแบบเนี้ยเขามันเหมือนเขาผสมกลิ่นใบเตยมาให้เราแล้ว มันหอมมากๆเลยค่ะ ก็ทำง่ายอร่อยทำง่ายไปทำขายได้เลยนะ รสชาติของเขาก็หอม แล้วก็ราดกะทิฉ่ำๆตัดด้วยเผือกนะคะ อร่อยลงตัวลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ อร่อย